แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการแบบถ่ายเต็มๆเรื่องมาก่อนถูกไหม
ใช่แบบที่เต็มรูปแบบขนาดนี้ไม่มีไม่เคยเลยใช่
เออ เออเรื่องนี้เป็นนางเอกไหมฮะ
เป็นนางเอกและเป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องค่ะ
<laughs> เออบท่บาทมันเพราะอะไรเราถึงเลือกตัดสินใจรับภาพยนตร์เรื่องนี้อะคะลูก
<laughs> ใช คือไม่ว่าเรื่องเนี้ยมันมีความสนุกอยู่ในตัวอยู่แล้วคือแค่เราอ่านบทเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน ถ้าเราเป็นคนดูอะเราอยากดูเรื่องเนี้ย
อืม
ไม่ว่าเราจะเล่นเป็นใครคือทุกตัวละครมีมีหน้าที่ของเขาแล้วแล้วทุกตัวละครเขาทำได้ดีเขาเดินเรื่องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งมี่ว่ามันมีเสน่ห์ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึก
อืม อืม เออ
อยากรับแล้วก็อีกอย่างหนึงคือเป็นภาพยนตร์ด้วย
อ่า
มันได้เปลี่ยนแปลงบทบาทไปจากงานละครที่เราเคยเห็นเยอะไหม
อืม หมายถึง character ใช่ไหมคะ
อืม
จริงๆจะมีกลิ่นกลิ่นความเซ็กซี่ยังมีอยู่ในเรื่องเหมือนเดิมแต่ว่าอีก
อืมอืมอืม
part หนึ่งเนี่ยจะมีความใสขึ้นมาซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันแบบว่า
อ๋อเหรอ เออ มีความแบบ
<laughs> ใสๆแม่
เกาหลีเกาเอยเกาใจอย่างเงี้ยเหรอ
แม่บ้านแม่เรือนอะไรแบบเนี้ยใช่ใช่จะมี
หรอ
part นั้นด้วยเพราะว่าเราเล่นเป็นแฟนลูกเพ่
อ๋อก็ซึ่งขัดกับชีวิตจริง
เออ
character เรา
ซึ่งขัดมากเพราะไม่ค่อยจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนจะมีแบบล้างจานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็แปลกดีนะตอนเล่นแล้วก็รู้สึกขัดขัดเหมือนกัน
เออ อ่าต้องมีเวิร์กช็อปไหมคะการเป็นแม่บ้านแม่เรือนของเรา
ก็มีเวิร์กช็อปค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเวิร์กช็อป character อะไรอย่างเงี้ยอืมใช่ใช่เวิร์กช็อปกับพี่ๆมีเดี่ยวแล้วก็มีคู่แล้วก็มีรวมใช่
เออเออ เออ
ต้องมาประกบกับสองพระเอก
ค่ะ
อืมจากต่างต่างช่องต่างค่ายด้วย
ด้วย
ใช่ที่ไม่เคยเจอด้วยตื่นเต้นมากก็ถ้าเป็นใครใครๆก็คงตื่นเต้นแหละเนาะเออก็แต่ว่าพี่ๆน่ารักค่ะพี่โป๊พี่เต๋อน่ารักกันทั้งคู่เลยแล้วก็ทำงานกันง่ายอ่ะคือเหมือน
เออ เออ อืม อืม
ทุกคนคือตั้งใจทำงานมากแล้วเราแล้วเราก็เจอเหมือน เราไม่เคยทำงานกับกับคนข้างนอกกันเนาะแล้วเราก็มาเจอแล้วเราก็แบบเราบวกกับพี่ใหม่ผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยก็เราก็ได้อะไรใหม่ๆกลับไปใช้อะไป adapt ใช้อืม
ค่ะ อ่าฮะ เออ เกรงไหมล่ะคะแซมมี่
แน่นอนค่ะ
เออ
เกรงอยู่แล้วเกรงอยู่แล้วแรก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 ๆแต่ว่าโชคดีอย่างที่บอกมีเวิร์กช็อปหลายครั้งเหมือนกันค่ะคือทำการบ้านกันค่อนข้างหนักก่อนที่จะเปิดกล้องถ่ายจริง
เออ อืม อ่าฮะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวมีโดนแกล้งโดนอำโดนแซวอะไรไหม
ไม่ค่อยมีใครคุยกับหนูเลยค่ะ
จริงเหรอไม่มีใครยุ่งกับเรา
<laughs> ใช่ ใช่เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวเขาก็จะมีแก๊งผู้ชายแบบจับกันจับจับแก๊งกันอะไรอย่างนี้ไงอืม
อ๋อ เออแล้วในกองเรามีความแบบแก่นเฟี้ยวแม้เข้าแบบเนียนๆตีแก๊งเข้าแก๊งผู้ชายหน่อย
ไม่อ่ะเรารู้สึกเราไม่ไม่มีรูให้เราเข้าเลยอ่ะเขาจะแบบว่ารับส่งมุกอะไรของเขากันเองอะไรเงี้ยหนูว่าวัยด้วยแหละคือเราคือเขาน่าจะรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเราก็ไม่กล้าเล่นแล้วก็เออพี่คะอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> เออเออ เออแต่แต่นี่เรายืนยันว่าเรื่องนี้คือเราจะแบบ character เราจะเปลี่ยนไปสลัดไปมันไม่ได้เหมือนแบบภาพละครที่คนติดติดกันมาใช่ไหม
หนูว่าด้วยด้วยด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้วยลุคของหนังด้วยภาพของหนังอ่ะมันไม่เหมือนกับละครอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ character แน่นอน
อืม อืม
มันเป็นชุดแบบสไตล์แบบอย่างเงี้ยแล้ว
อืมอืม
ผมอ่ะก็ไม่ใช่แบบนี้ด้วยก็จะเป็น
โกลนเลย
ไม่ไม่โกน
อ๋อ
<laughs> ยังยังมีผมอยู่แต่ว่าเป็นผมสั้นผมม้าอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่ใช่
อ๋อเหรอใส่วิกเหรอคะหรือว่าตัดจริง
ตัดจริงค่ะ
อ๋อช่วยเราผมสั้นตอนนั้นก็คือเพราะว่าเรื่องนี้เลย
ตัดจริงใช่ ประจวบเหมาะมากกว่าอืมซึ่งก็ดีนะเป็นเป็นเป็นอะไรที่เปลี่ยนลุคดี
อืม อ่าฮะ เอออย่างนี้แซมมี่คิดว่าเราจะสลัดภาพเก่าๆได้ไหมคะลูกกับคนติดหรือว่าเรามั่นใจอยู่แล้วว่าตัวเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เราแบบเดินเรื่องไปถึงขนาดแบบว่าคนจะเห็น
ค่ะ
character ใหม่ใน
เอ
ฝีมือการแส่ดงของเราอะไรเงี้ย
อ คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะต้องติดภาพเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วแล้วแต่ว่าใครจะชอบเราในลุคไหนเราก็พยายามที่จะ
อืม
มี หลายๆลุคอย่างแบบการลง
อืม
Instagram หรืออะไรหลายๆอย่างแล้วก็พยายามหาอะไรที่มันหลากหลายให้คนได้ได้ได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งทางอีกหนึ่ง way ของเราที่เราที่เราเออเราก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อือหือ อืม เอออ่ะ
ได้มาร่วมงานกับเอ่อผู้กำกับใหม่ๆนักแสดงใหม่ๆเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ดีค่ะก็ก็เราก็พยายามเก็บเกี่ยวความรู้หรือหรือเวลาเวิร์กช็อปไปเจอคุณครูอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบว่าเอาเอามา adapt ใช้ในชีวิตประจำวันในการทำงานทุกๆวันของเราอะไรเงี้ยก็ดีนะได้ได้เจอคนใหม่ๆได้เจอคนเยอะขึ้นแล้วก็เอ่อมุมมองเราก็จะกว้างขึ้นอืม
อือหือ อืม อืมอืมอ่ะ แซมมี่ถามถึงงานละครนิดนึงค่ะปีนี้มีจะมีละครกับช่องเจ็ดใช่ไหมคะ
มีค่ะตอนนี้ยังถ่ายอยู่แน่นเจ็ดวันเลยสองเรื่องค่ะใช่
เออ ตอนนี้คือเรื่องพี่ขออนุญาตถามเรื่องสัญญาตอนนี้ต่อไปแล้วใช่ไหมคะลูกหรือยังไง
อ๋อไม่ยังค่ะอันสัญญาเดิมยังมีอยู่
เออ
ยังมีอยู่ใช่
ถึงเมื่อไหร่อะคะแซมมี่
อืม
อะไรนะคะ
สัญญาเดิมมีถึงเมื่อไหร่เอ่ย
ไม่แน่ใจเลยหนูไม่เคยเปิดดูสัญญาเลยอ่ะ
<laughs> ให้ผู้จัดการดูแลไป
ใช่ใช่นี่เป็นเรื่องของเขาไปแล้วก็เราก็
เออ อืม
คือเหมือนรู้คิวแบบเดือนต่อเดือนหรือแบบคิวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ได้มองหรือคาดการณ์ล่วงหน้าไหมคะว่าเอ๊ะเราจะมีแนวโน้มแนวโน้มต่อไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแต่ว่าอืม
ยังไม่ได้มองถึงขั้นนั้นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ยเราถ่ายละครเจ็ดเรื่องเอ้ยเจ็ดวันสองเรื่อง
เจ็ดวันเจ็ดเรื่องอืมหนู
เจ็ดเรื่องไม่ถึงค่ะ
<laughs> เหมาหมด
ไม่ถึงไม่ถึงเจ็ดวันสองเรื่องแล้วแล้วเอาจริงๆเวลาตอนเนี้ย
เออ
แทบจะไม่มีได้ได้ทำอะไรเป็นแบบส่วนตัวเลยอะค่ะเราก็เลยมีแค่อัปเดตคิวละครแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีคิวโปรโมทหนังเข้ามาอืม
อืม เออ อ่าฮะ ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าแซมมี่จะมีจะต้องไปรับละครของพี่ชอตนั่นแหละเห็นข่าวบ้างแล้วใช่ไหมฮะ
อืม เห็นเห็นบ้างแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะก็งงทั้งตัวนักแสดงเองและตัวผู้จัดการก็งงค่ะก็ก็อันนี้ไม่ไม่ทราบว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยแต่
เออ อืม อืม เป็นเรื่องที่เราต้องไปเสียบแทนขวัญอุสามณี
อ๋ออันนี้อันนี้เสียบแทนไม่มีการเสียบแทนอะไรใครค่ะอืม
เออ เออแต่ว่ามีการติดต่อมาไหมคะลูกกับพี่ชอต
เขามาจีบ อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
หมายถึงว่าทาบทามอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
อย่างที่บอกคือเราทำงานเจ็ดวันจริงแล้วก็ การที่จะติดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ติดต่อมาทางเรา
อืม
ถ้าเกิดว่าจะมีบ้างก็คงมีทางผ่านทางผู้จัดการแต่ว่าถามว่าเป็นเรื่องไหนหรือว่า
อืม อืม
ช่องไหนอะไรยังไงค่ายไหนอันนี้หนูไม่รู้ detail แต่ว่ามีทุกปีอยู่แล้วค่ะเหมือนแบบว่า
อืม เออ มาเช็ค
สิ้นสิ้นปีเอ๊ะจะหมดหรือยังจะอะไรอย่างเงี้ยก็มีมาเรื่อยๆทุกปี
อืม เออแต่ว่ากับเรื่องของพี่ชอตเนี่ยคือยืนยันว่ายังไม่มีการ confirm ว่าจะไปรับเล่น
ไม่มีค่ะไม่มีเราเรายังเอ่อถ่ายเพลิงปริศนาและทะเลลวงอยู่ค่ะ
เออเออกับทางผู้ใหญ่ช่องเจ็ดมีถามเราไหมคะว่าแบบ
ค่ะ
แซมจะต่อสัญญาไหมหรือว่ายังไงเพราะมันมีข่าวออกมาแซมจะไปเล่นที่นู่นหรอหรือยังไงอะไรเงี้ย
ไม่นะคะคือคือข่าวเนี้ยมีมีมาเป็นละลอกละลอกสำหรับหนูนะหนูก็โดนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าคือเราก็ยังอยู่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วผู้ใหญ่เขาก็ทราบดีว่าสัญญาเรายังมีอยู่แล้วเราก็ถ่ายละครกับเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม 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 อืม
พูดคุยเรื่องสัญญากับผู้ใหญ่เนี่ยไม่ไม่มีค่ะมีแค่อัปเดตคิวแบบละครเป็นยังไงบ้างถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เฉย
อืม อ่าฮะ ค่ะปีนี้ปีหน้าคือแซมมี่อยู่กับช่องเจ็ดแน่นอน
ๆก็ยังอยู่ค่ะฝากฝากดูละครทั้งสองเรื่องและฝากหนังด้วยค่ะ
เอออ่ะความแซ่บ
ไปแซ่บยังไงคะ
ค่ะ
ช่วงหลัง
กินส้มตำมาเหรอฮะ
ดูแซ่บๆค่ะ
ค่ะ
ไอจีแซ่บ
ไอจีไฟลุก
เออ
แซ่บเออ
ค่ะ
อุ้ยขอบคุณที่ติดตามนะคะ <laughs> ไม่เราเราเราไม่ได้พยายามแซบหรืออะไรมันก็เป็นโอกาสที่แบบว่าเออไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยช่วงนี้ทะเลรวมก็จะอยู่ทะเลบ่อยถ้าถ้ามีช่องว่างเราก็จะเอารูปแบบไปถ่ายรูปที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อ๋อ เอออย่างโพสต์ชุดชุดอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นชุดในละครหรือว่าชุดที่เราเตรียมไปเองเพื่อจะถ่ายคะ
มีทั้งชุดในละครและชุดที่เราเซตไป <laughs> ด้วย
เออ <laughs> มี fitting ไปเองส่วนตัว
มีมีมีด้วยค่ะก็ก็ทำหาคอนเทนต์ทำไปเรื่อยๆแหละอย่างที่บอกว่าเราก็พยายามหาอะไรที่หลากหลายให้แบบว่าให้คนที่ติดตามทาง
อ่า
Instagram เราเราได้เห็นค่ะ
เออ เออคอมเมนต์เป็นยังไงบ้าง
ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างชอบกันนะอืมแต่จริงๆแต่ถ้าถามว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีมันก็มีทั้งมีหมดทุกอย่างแหละค่ะแต่ก็เราก็ไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นอืม
อืม อืม
มีโรคจงโรคจิตมาทักไหมคะ
อืม อืม
มีค่ะ
ทำยังไงคะยังไง
ขนาดไหนยังไง
เอ่อคนที่จะโดนโดยตรงเนี่ยคือผู้จัดการมากกว่าเพราะว่าเบอร์โบเบอร์บนเอ่ออินสตาแกรมจะเป็นเบอร์ของผู้จัดการเขาก็จะโดนแบบตีสองตีสามก็จะโทรมาละอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋ออ๋อ เออ โทรไป เออ
ของเรามี ดี เอ็ม เข้ามาไหมคะแบบว่าเอ๊ะยังสนใจ
ดีเอ็ม
เจอตัวเองอะไรเงี้ย
มีนะมีอยู่ช่วงหนึ่งมีเหมือนกันค่ะก็ก็มีแล้วก็เออปล่อยผ่านละกันก็ไม่ได้แบบ
อืม อืมไม่ตอบโต้
อย่าอย่าเอามาให้มันเป็นมีอิทธิพลในชีวิตเราดีกว่า
มันเป็นการแบบใช้
เออ
ดี เอ็ม แบบหยาบคายเลยไหมคะหรือว่าเป็นเชิง
ค่อนข้างอนาจารแบบว่าส่งรูปอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยคือคือเวลา
เออ เออ
ดี เอ็ม อ่ะคนที่เราไม่ได้ follow หรืออะไรอ่ะมันจะมาเห็นแบบเป็นลางๆอ่ะซึ่ง
จะไม่เห็น อืมอืม
อ่ะพอนึกออกแล้วแล้วเราก็ก็กดบล็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อใช้วิธีการบล็อกไปแทน
ใช้วิธีการบล็อกเราเราอย่าไปให้ค่าเขาเลยดีกว่าแบบ
อืม
เราเราปล่อยผ่านอย่าอย่าไปแบบทำอะไรแล้วคือคือเขาต้องการน่าจะต้องการกดให้เราตอบโต้หรืออะไร
อืม เออความสนใจเรียกร้องความสนใจ
ใช่ใช่เราอย่าให้ความสนใจกับคนแบบนี้
เออจริงๆแซมเรามาสายแบบพอเรามาสายเซ็กซี่อย่างเงี้ยมีหวั่นใจบ้างไหมเพราะบางคนอาจจะโดนถึงขั้นแบบว่าตามเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่นะหนูว่าเฉยๆด้วยด้วยโลกตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยทำอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีมือถือหมดอะแล้วแล้วมันก็ถือว่าเป็นการรักษาความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยนะคืออะไรนิดอะไรหน่อยอะ
ค่ะ เออ
ทุกคนก็จะเอามาถ่ายละอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคงไม่มีใครกล้าทำอะไรเราแบบโจ่งแจ้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไหนก็ไม่ค่อยไปคนเดียวอยู่แล้วค่ะไม่ที่เปลี่ยวๆหรืออะไรก็ก็ไม่ค่อยก็จะมีคุณแม่อะไรอย่างงี้ไปตลอด
อืมอืม อืม อืม เออ เออ ก็จะระวังตัวเองตลอด
ใช่ใช่
ระวังตัวเองเอาแต่ดีกรีความแซ่บไม่ลดเนาะ
เฉพาะในรูป Instagram ค่ะ
อ่า
แต่ว่าแต่ชีวิตประจำวันน่ะหนูไม่หนูไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นเดินเดินห้างหรือเดินไปไหนอย่างเงี้ย
เออ เป็น
โดนสั่งห้าม
อืม
ปกติ
เหรอครับที่ไม่ให้ที่ไม่ให้ที่เราแต่งตัวมิดชิด
ไม่ค่ะ คือการที่เราไม่แต่งตัวเอ่อแต่งตัวแบบไม่มิดชิดอะหนูว่ามันใช้ชีวิตจริงลำบากเราต้องระวังเราต้องอะไรอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเจอหนูตามห้างอะไรจะเป็นกางเกงยีนเสื้อยืดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าใช้ชีวิตได้สบายๆอะไรเงี้ยแต่ถ้ารูปใน
อืม
Instagram เราก็จะมีนิดหน่อยมีคอนเทนต์อะไรบ้าง
สร้างคอนเทนต์ให้ follower ไป
นิดนึงนิดนึง
เออ